ตรงนี้เนี่ย ฟังแล้วก็ปลื้มนะครับว่าเป็นมูลค่าที่ให้กันได้แบบฟรีๆเลยนะครับสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันจะสะท้อนมาว่า คุณได้ประหยัดในส่วนที่คุณจะต้องจ่ายด้วยตัวเองไปด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างเช่นคอร์สต่างๆถ้าคุณเข้าเรียน เวลาต่างๆที่คุณเสียไปนะครับทั้งการเรียนการฝึกนะครับตรงนี้ไม่ได้ว่าไม่ควรจะเรียนนะครับเพียงแต่ว่าการเรียนโดยที่คุณไม่ได้ทำแล้วได้ผลลัพธ์จริงๆหรือว่าผลลัพธ์สุดท้ายของการเรียนก็ยังไม่สามารถจะสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจได้อันนั้นนะครับคือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของเนื้อหาในการที่คุณจะทำงานแบบมืออาชีพเนี่ย ไม่ใช่มีเพียงแค่การเขียนจดหมายนะครับทั้งหมดเป็น concept เป็นครรลองเดียวกัน ซึ่งถ้าคุณไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นนักขาย คุณก็ไม่มีจิตวิญญาณที่จะการเป็นนักการตลาดที่ทะลุทะลวงได้ เพราะว่าสองอันเนี้ยเป็นรอยเชื่อมต่อที่คุณไม่รู้เลยว่า ระหว่างนักขายกับนักการตลาดเนี่ย มันมีส่วนที่ intercept หรือว่าส่วนที่มันเหลื่อมกันไว้ตรงนี้เนี่ยจิตวิทยาการตลาดกับจิตวิทยาการขายเนี่ย คุณต้องเรียนรู้ตรงนี้เยอะเหมือนกันแต่ในแพ็กเกจนี้เนี่ย เขาเนียนมากนะฮะเขาเนียนมากจนคุณแทบจะไม่รู้เลยว่ามีการเปิดการขายแล้วเหรอ มีการปิดการขายแล้วเหรอ ตรงนี้เป็นเรื่องของมืออาชีพนะครับส่วนเรื่องค่าซอฟต์แวร์เนี่ย เรื่องพวกนี้มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่หลายๆเดือนที่คุณต้องจ่ายไปแน่แต่ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่เป็นเงินเป็นทองแน่นอนแต่คุณจ่ายทุกเดือนแน่ตรงนี้คุณ save ไปเลยเท่ากับ0 บาท นะครับ คุ้มไหมครับอย่างนี้กับการลงทุน0 บาท แล้วได้ผลงานระดับมืออาชีพ Two Package ฟรีๆ นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ยังต้องดูอีกนะครับว่า ใน Facebook เนี่ย ที่เอามาใส่กล่องเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วทำยังไงให้การเล่น Facebook ธรรมดาธรรมดาของคุณเนี่ย ได้ผลลัพธ์ทางด้านการตลาด อย่างที่เหนือความคาดหมายสำหรับคนเล่น Facebook ไม่มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลย อยากดูฮะผมจะเริ่มอธิบายให้ฟังแต่สั้นๆพอนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะมีอยู่ในอีกเมนูหนึ่งนะฮะในบทเรียนนั้นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์นี้ล้วนๆเลย นะครับ คุณจะทำคอนเทนต์พวกนี้ได้สวย แล้วก็คนจะจำแล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณจะโดดเด่น นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ จะมีให้คุณเลือกจำนวนเยอะมากแล้วคุณ create ใหม่ได้เยอะมากบนพื้นฐานของสิ่งที่เราสร้างไว้ให้นะครับทั้งคติธรรมคำคมโวหารนะครับรูปภาพวิดีโอสไลด์เยอะมากๆแล้วเทคนิควิธีการโพสเพื่อ branding ตัวเองนะครับเรื่องพวกนี้เป็นคู่มือเลยนะฮะ Relationship Marketing ตรงนี้ไม่มีใครสอนนะครับเพราะ เรื่องพวกนี้ การสร้าง relation ในแต่ละ step นะครับของการที่เราจะบริหาร segment ของเราเนี่ย มันจะแยกออกจากกันนะฮะ เนื้อหาในการสร้าง relation เครื่องมือจะต่างกันซึ่งหาคนที่จะมาจำแนกแล้วเอามาใช้ได้จริงเนี่ยน้อยมากๆนะครับเว้นแต่ว่า มีหลักสูตรที่มันลึกลับมากเกินไปกว่าที่ผมจะค้นพบนะฮะแล้วอาจจะเป็นคอร์สที่แพงมากๆนอกจากเทคนิคและวิธีการโพสต์แล้วเนี่ยนะฮะ การสร้างภาพลักษณ์ที่โปรไฟล์ นะฮะทั้งโปรไฟล์ที่เป็นแฟนเพจแล้วก็โปรไฟล์ที่เป็นปกนะฮะในส่วนของปกแฟนเพจแล้วก็ปกของโปรไฟล์หรือแม้แต่รูปประจำตัวหรือแม้แต่เนื้อหา นะฮะเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในโปรไฟล์เราต้องบริหารพวกนี้ด้วย ตอนนี้ผมจะอธิบายนิดนึงในเรื่องของการเตรียมคอนเทนต์ล่วงหน้าการ branding ตัวเราเองจะมีหลักอยู่ว่าการทำโฆษณาให้เขาเห็นแล้วจำได้ เราเปรียบเทียบกับโฆษณาในทีวีนะฮะเราจะเห็นในช่วงเวลาที่เราดูทีวีช่วงที่เป็น peak time หรือละ ราคาสูงเนี่ยอาจจะช่วงหลังข่าว ตรงนี้เนี่ยการโฆษณาเขา ทำให้คนเห็นจำนวนเยอะมาก แต่มันจะไม่สำคัญเท่ากับว่า ความถี่ในการโฆษณาความถี่ในการโฆษณาจะเป็นเรื่องทำให้เราจำได้เห็นและจำได้เห็นและจำได้ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่โอกาสที่จะเข้ามาเป็นแบรนด์ในใจเราเนี่ยมันถูกสะสมด้วยระยะเวลานะครับส่วนคอนเทนต์ในการที่เราโพสต์นั่นเป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่าคุณเป็นคนแบบไหน น่าติดตามน่าสนใจไหมคุณต้องทำให้เขาจำได้คุณอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อนะครับแต่นานๆคุณโพสต์ทีแล้วเนื้อหาไม่น่าสนใจ โอเคสวยน่ารัก แล้วก็หายไป คุณทำอย่างนี้ อีกเป็นเดือนอีกหลายเดือนอีกหลายปีก็ไม่มีผลอะไรทางการตลาด นะครับเพราะมันไม่มีวิชาการตลาดอยู่ในนั้น มาดูนะครับผมจะอธิบายเรื่องของ การมีโครงสร้างในการโพสต์ล่วงหน้าสัก1เดือน ยกตัวอย่างเล่นๆนะครับวันหนึ่งเราโพสต์สัก10ครั้ง นะครับตอนนี้ยังไม่พูดถึงการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้านะครับแต่เราโพสต์ปกติของเราเนี่ย10ครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีการแยกประเภท คอนเทนต์ที่เราจะโพสต์ใช่ไหมฮะอาจจะมีทั้งภาพทั้งคำคมนะฮะทั้งเนื้อหาที่เป็นคติธรรมนะครับเป็นคุณธรรมอะไรก็ได้ที่สร้างภาพลักษณ์ให้เราดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมไกด์ให้เลยนะครับว่า วิดีโอได้ผลสูงสุด นะครับเพราะอะไรเพราะเราทำให้เขาอยู่กับเราได้นาน เห็นไหมฮะโฆษณาในทีวี30วิ นะฮะ15วิ เนื่องจากมันแพงมาก เราแทบจะจำไม่ทันเลยบางโฆษณาเนี่ยเราดูแทบไม่รู้เรื่องเลยมันเร็วแต่การที่เขาดูภาพเรานะครับ ในการที่เราโพสต์เข้าไปใน Facebook เนี่ยนะครับ เขาดูปุ๊บเขาก็ผ่านดูปุ๊บแต่เขาดูวิดีโอ มันต้องดูแช่อยู่ในนั้นนานพอสมควรเนื้อหาสิ่งที่เรานำเสนอกับพื้นที่รอบๆวิดีโอนะฮะในกรณีที่เรามีเว็บเพจ นั่นนะฮะเป็นพื้นที่โฆษณาที่มีมูลค่าสูงมากแต่คนไม่ได้ใช้วิธีการโฆษณาแบบนี้มาเป็นการตลาดแต่ผมมีให้นะครับแล้วก็มีให้มากกว่านั้นอีกเยอะเลย ค่อยๆดูนะครับแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยต้องมีเป้าหมายจับกลุ่ม segment ให้ถูก อันนี้ผมก็มี training ให้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยดูในเรื่องของ Facebook นะครับ ยกตัวอย่างต่อว่าเพราะฉะนั้นในสัปดาห์เนี่ยมี7วัน 7วันเนี่ย10โพสต์ ตอนนี้เรารู้ตัวเลขแล้วล่ะมันคือ70โพสต์นะครับต่อสัปดาห์เราก็วนไปเรื่อยนะครับหรือเราจะมี ชุด A ชุด B ชุด C ชุด D นะฮะซึ่งเราอาจจะมีถึง7 4 28 3 400 คอนเทนต์ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เพราะเราไม่ได้คาดหวังว่าความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในเดือน2เดือนทั้งหมดนะครับเราทำงานตรงนี้เป็นมืออาชีพนะครับการตลาดเป็นการทำงานล่วงหน้าให้กับฝ่ายขายฝ่ายขายจะขายง่ายก็ต่อเมื่อฝ่ายการตลาดทำงานเก่ง ฝ่ายการตลาดจะมีหน้าที่สเปน นะจ่ายเงินค่าโฆษณาค่าติดแบนเนอร์ค่าใช้จ่ายในการทำให้คนไปแนะนำชิมสินค้าอะไรก็ตามฝ่ายโฆษณาจ่ายเงินอย่างเดียวฝ่ายขายหาเงินอย่างเดียวเขาต้องทำให้ฝ่ายขายหาเงินได้จำนวนเยอะเพราะนั้นเขาต้องทำโฆษณาให้ดี นะครับพวกเราตอนนี้ คนที่เล่น Facebook อยู่ต้องทำตัวเป็นฝ่ายโฆษณาหรือ PR ตัวเองขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องของการขาย พอดีเราตั้งเป็นระบบออโต้นะครับฝ่ายขายก็เลยไม่มีข้อโต้แย้งอะไร นะฮะ สิ่งที่ผมบอกว่าเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการทำ PR ของเราคือแค่คลิกลิงก์วิดีโอเท่านั้นเองนะครับอย่าทำนอกเหนือกว่านี้นะครับอย่าขายสินค้าอย่าพยายามแนะนำธุรกิจอย่าพยายามสอนอะไรใคร นะครับทำให้เขาพอใจแล้วคลิกไปที่ลิงก์วิดีโอนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเขาเข้าไปดูแล้วเนี่ยในเว็บเพจจะทำหน้าที่ของเขาในการสร้างความชอบแล้วจูงมือเข้าไปสู่ Learnfreeschool นะครับ Learnfreeschool ก็ทำหน้าที่อย่างเดียวคือสอนสร้างความชอบ ชอบในสิ่งที่เขาได้เรียนชอบในตัวผู้สอนชอบในภาษาที่สอนชอบในเนื้อหาที่สอน การเรียน การสอนทำหน้าที่ให้ชอบให้เชื่อถือเท่านั้นนะครับห้ามให้การสอนมาขยายธุรกิจ เห็นไหมฮะถ้าเรามี step ในการคิด separate แบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนทำงานในหน้าที่ของตัวเองทุกคนสามารถจะพัฒนาหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบได้ถึงขั้นสูงในระยะเวลาที่ไม่นานเลย นะครับผมเองเนี่ยผมดูแลระบบผมก็พัฒนาระบบเพื่อนๆดูแลการเล่น Facebook ก็พัฒนาการโพสต์ ทุกคนสามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยระบบออโต้ที่มันทำให้วงจรความสำเร็จไปตกอยู่กับเพื่อนๆที่ทำงานเป็นผู้เริ่มต้นนั่นเองนะครับมาดู keyword เพื่อชีวิตกันนะครับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจทั้ง2แพ็กเกจนะครับไม่ใช่ strategy แต่มันเป็นเรื่องของความจริงใจที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการที่เราจะเข้ามานะครับเรียนรู้ในเรื่องธุรกิจเนี่ยเราต้องรู้จักคำพวกนี้ให้ทะลุก่อนนะครับให้รู้จักความหมายที่อยู่เบื้องหลังของคำพวกนี้ก่อนนะฮะอย่างเช่นนักการตลาด นักการตลาดออนไลน์นักขาย นะครับชั้นเชิงพ่อค้ากลยุทธ์นักธุรกิจนะครับหรือแม้แต่วิชาเครือข่ายและวิชาในการสร้างผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ เป็นคำที่ยิ่งใหญ่พาเรารวยพาเราจนได้ พาเราประสบความสำเร็จพาเราผิดพลาด ได้ทั้งหมดเลยคำพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากกลยุทธ์ที่ผมจะให้ทั้ง2แพ็คแล้ว สิ่งที่จะต้องให้คือความจริงใจ เรามาดูนะฮะผมจะอธิบายสั้นๆนิดเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนักการตลาดออนไลน์ ต้องปรับความคิดนิดนึงนะเห็นคนสอนการใช้เครื่องมือนั่นคือการตลาดออนไลน์หรือเปล่า นั่นคือส่วนย่อยๆเลยนะฮะของการตลาดออนไลน์ย่อยขนาดไหนย่อยขนาดที่ว่าเขาเอาแค่ tool หรือเครื่องมือในโปรแกรม มาสอนเราเขาเอาฟีเจอร์ มาสอนเรา นั่นไม่ใช่วิชาการที่ให้ผลลัพธ์ทางด้านการตลาดแต่ให้ผลลัพธ์ทางด้านการเรียนรู้ในการใช้เครื่องมือเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนที่แนะนำ ฟีเจอร์ของโปรแกรมต่างๆเยอะมากซึ่งเราดูเหมือนเก่ง นะ ฟีเจอร์นี้ก็รู้ auto ไปอย่างนั้นลิงก์ไปที่นี่นะครับสร้างตรงนี้เพื่อตรงนั้นสร้างตรงนั้นเพื่อตรงนี้เราเรียนไม่รู้จบจริงๆฮะ แต่นั่นไม่ใช่วิชาการตลาดนะครับนั่นเป็นวิชาการใช้เครื่องมือ ของการตลาดเท่านั้นเอง ส่วนนักการตลาดกับนักขายให้แยกกันนะครับเมื่อกี้ผมคร่าวๆในเรื่องของการตลาดไปแล้วกับนักขายไปแล้วนะครับ นักการตลาด จะทำหน้าที่ ในการ สร้างภาพลักษณ์ในการสร้างความจำนะครับในการทำให้นักขายขายง่าย นะครับนั่นคือหน้าที่ของนักการตลาดนักการตลาดจะยึดหลักในเรื่องของ 4P นะครับในการคิดโครงสร้างขยายธุรกิจหรือว่าทำให้การขายขายได้คือ P1 นะครับ P2 P3 P4 มีอีกบทหนึ่งนะผมอธิบายตรงนี้ให้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะข้ามไปส่วนนักขายเนี่ย เขาจะมีกลยุทธ์ทางการขายอย่างเช่น กระบวนการทางการขายเขาจะมีการเปิดใจ นะครับการ fact finding คือการหาข้อมูลของลูกค้า การนำเสนอก็คือการที่สามารถจะนำเสนอให้ตรงกับ segment หรือว่าจริตของลูกค้า การตอบข้อโต้แย้งก็คือการทำให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจไม่วิตกกังวลหรือสลายข้อโต้แย้งที่ลูกค้ามีนะครับสุดท้ายแล้วคือ การปิดการขายนี่คือกระบวนการของนักขาย กระบวนการปิดการขายเป็นเรื่องที่ มีทั้งศาสตร์และศิลป์เยอะมากขึ้นอยู่กับประเภทของ Product และประเภทการค้าต่างๆซึ่งตรงนี้ถ้าผมอธิบายจะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำความเข้าใจส่วนนี้ก่อนแล้วนะฮะว่า keyword พวกนี้สำคัญ ชั้นเชิงพ่อค้าพ่อค้ามีหน้าที่ขายของให้ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ชั้นเชิงในการขายบางครั้งเราเห็นว่าพ่อค้าเนี่ย ขี้โม้ หรือว่าอาจจะบางคนบอกว่ากระล่อนปิ้นป้อน บ้างหรือว่าชั้นเชิงในการที่ทำอย่างไรก็ได้ให้ของเขาขายได้แต่เขาไม่ได้บริหารงานเพื่ออนาคต เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อของจากพ่อคนนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ซื้ออีกเลยก็ได้ นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมาผูกใจกันอีกแล้ว นะฮะ พวกนี้ก็จะต้องการสร้างกำไรสูงระยะสั้นหรือตีหัวเข้าบ้านนะครับแต่กลยุทธ์นักธุรกิจอย่างพวกเราไม่ใช่ พวกเรายอมทำงานเหนื่อยวันนี้ เพื่อหวังผลที่ต่อเนื่องในอนาคต แล้วขยายการเติบโตได้อย่างอนาคต โดยที่ทำไปด้วยความสุขทำไปด้วยสายสัมพันธ์ที่ดีได้ทั้งสังคม ได้ทั้งรายได้ ได้ทั้งความยั่งยืน นั่นคือกลยุทธ์ที่นักธุรกิจจะต้องทำ นะฮะ ตอนนี้เราเริ่มมอง แต่ละ status หรือแต่ละสถานะออกแล้วนะฮะ คราวนี้มาดูอันสุดท้ายนะครับของเรื่องของวิชาก็คือวิชาเครือข่ายกับวิชาในการสร้างผลลัพธ์ วิชาเครือข่ายเนี่ยเพื่อนๆคงอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปเรียนใน The Best Course อันนั้นจะอธิบายละเอียดเลยนะครับว่า สิ่งที่พวกเขาทำงานกันเนี่ย นะครับโดยขาดแผนธุรกิจของตัวเอง ก็คือเขาใช้วิชาเครือข่ายที่เจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของบริษัทเนี่ย วางกลยุทธ์มา เพื่อให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยกระจายสินค้าหรือชวนคนเพื่อ ดูดเงินเข้าบริษัท อันนั้นเป็นวิชาเครือข่าย ก็อาจจะมีหนังสืออย่างเช่นพ่อรวยสอนลูกนะฮะมาเป็นต้นแบบในการสร้างฝัน โอเค ในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยเข้าไปเรียนนะครับ แต่วิชาการสร้างผลลัพธ์เนี่ย จะเป็นสุดยอดของวิชาเลย นะครับ ซึ่งเราจะต้องนำมาเผยแพร่ให้ เพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ก็ตามเนี่ยนะครับ ให้รู้วิธีการสร้างความสำเร็จด้วยเทคนิคในการสร้างผลลัพธ์สุดท้ายให้เป็น นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่า ใน Facebook Package เนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายขอให้แค่คลิกลิงก์นะครับ ไม่ใช่ของขายได้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ส่วนในการที่เขาดูวิดีโอในเว็บเพจเราเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องบริหารให้ได้ ก็คือการที่ให้เขาเข้าไปเรียน ผลลัพธ์สุดท้ายของการที่เขาเรียนก็คือให้เขาชอบ นะครับ เมื่อเขาชอบแล้วเนี่ย ให้เขาเข้าไปเรียนต่อในคอร์ส The Best Course for คนไทย เพราะเรามีความจริงใจว่าคนไทยต้องรู้เรื่องธุรกิจพวกนี้จริง ๆ เข้าประชาคมอาเซียนไม่ใช่ยังต้องเดินตามหลังพม่าเดินตามหลังเวียดนามเดินตามหลังกัมพูชา ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราต้องปูพื้นตรงนี้กันให้แน่นก่อน ตอนนี้เราได้คำตอบแล้ว วิชาที่สนใจแล้วก็ดีที่สุดก็คือวิชาในการสร้างผลวิชานี้อยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ วิชานี้จะอยู่ในเรื่องของ หลักสูตรมหัศจรรย์ ซึ่งมีสอนอยู่ใน Best Course for คนไทยอีกนั่นแหละนะครับ เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ ผมยืนยันว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ